เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้ Toyota สามห่วงทนหายห่วงเลยนะครับ ฉายาเขาเลยครับ สามห่วงเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าครับรถสวยๆเดิมๆสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลยครับ กับราคามอไซค์ 39,000 บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่กันแดดกันฝนใช้งานเดินทางไกลได้สบายเลยครับปลอดภัยหายห่วง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยๆถูกๆนะผู้ชมเลยเลือกใช้กันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจไปด้วย อย่างคันนี้ครับสีสันก็ยังสวยครับแม็กสวยยางดอกดีสมบูรณ์พร้อมใช้เลยทีเดียวนะครับราคา 39,000 บาทเท่านั้นคุ้มๆติดแก๊สมาด้วยนะครับ เดินทางไกลก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงครับประหยัดคุ้มค่าครับ ภายในยังสวยเดิมๆสวยเหมือนใหม่ครับ เบาะกำมะหยี่ครับสภาพดีขนฟูๆเลยเดียวห้องโดยสารสะอาด ไม่ขาดนะครับทางหน้าทางหลังเลยหน้าต่างไฟฟ้าด้วย นี่ครับคุ้มๆ ห้องโดยสารก็สะอาดนะครับท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้พิกัดดูรถอยู่สระบุรีนะครับ ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องเครื่องก็ตามนี้ครับเดิมๆสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักครับ เอาไปขี่ใช้งานกันได้สบายครับสมบูรณ์พร้อมใช้สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ